จะไปไหน
ไปงานวันเกิดเพื่อน
เพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนชื่อครีม
ครีม คบกันมากี่ปี
คบกันมา สามปี <laughs> ใช่
แน่ใจมาสามปี ทำไมพี่ไม่เห็นรู้จักเลย
รู้จักก็ที่โรงเรียนที่คณะไง ตัวเองรู้จักใครมั่ง
เห็นแค่แวบ
ก็นั่นแหละ เนี่ย ไปได้ไหม
ๆไปกี่โมง
สองทุ่ม
กลับกี่โมง
กลับ ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่บอกเวลากลับมา
ไม่รู้
เอาไม่รู้ก็อดไป
ถ้าไม่เกินกี่ทุ่ม เอ้ยเที่ยงตีอะไร
สามทุ่ม
อ้าวบ้าเดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้ว ได้ไหม
กลับห้ามเกินตีหนึ่ง
ได้
ไปแล้วถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะ
ได้ ถ้าไปจริงอ่ะ
ไปกี่คน
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
อ้าวไหนบอกว่าไหนบอกว่าเฉพาะแค่คนสนิทไปกัน
ก็นี่ไงก็คนสนิทแต่ไม่รู้กี่คนไง แบบว่ามันก็สนิทหลายคนแต่มันก็ชวนแค่นิดเดียวไง
กี่มีผู้ชายเปล่า
ไม่รู้ ผู้ชายก็เป็นกระเทยไปกับพวกกัดนิมด้วย
ไม่ผู้ชายคนอื่นนะที่ไม่ใช่กระเทย
ไม่รู้
มันอด
ไม่เขาเขาไม่รู้ เดี๋ยวถามเพื่อนเลยอะ แต่เขาจะไป
ไม่
ไป
ไม่
ไป
ไปที่ไหนนะ
ไปที่ ไหนไม่รู้ ที่แถว บี ที เอส ชิดลม
แล้วชื่อร้านอะไร
แป๊บนึงดูก่อน เพื่อนบอกว่า ร้าน Rooftop Bar
ไม่รู้จักเลย
เขาก็ไม่รู้จัก แต่มันมีร้านนี้เนี่ย ร้านเนี้ย
เหรอ แล้วจะกินเหล้าไหม ฮะ ไม่ได้ให้มายิ้มถามว่าจะกินเหล้าไหม
กินนิดเดียว
แล้วเมาอ่ะ
แท็กซี่
แล้วแท็กซี่มันน่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวเพราะเขาเก่งเขาไม่เมา
คนอื่นเขาก็พูดอย่างเงี้ย
แก๊ปเลย แก๊ป
แกแท็กซี่
อืม
แล้วรีบกลับ แต่ไม่ให้ตังค์
อ้าว กอดกันกอดกัน
ไม่แค่นี้แหละบาย
กอดกัน